สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกครั้งกับท่องเที่ยวสุขใจต้องไปคึกคักนะคะสำหรับวันนี้ก็แดดล่องลมตกนะคะ ก็ดิฉันพัชรินทร์ทิพย์ลงก็พาทุกคนนะคะ มาพบกับความสวยงามในที่ท่องเที่ยวของคึกคักอีกครั้ง ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กันที่ หาดปากวีบหรือที่นักท่องเที่ยวก็เรียกกันว่าหาดอ่าวมะขามนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนะคะ นิยมเข้ามา พักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ในช่วงของการเปิดการท่องเที่ยวของเรานะคะ high season เนี่ยก็จะมีทั้งร้านอาหารนะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ adventure ต่างๆนะคะ ไว้คอยบริการกับทุกคนเดี๋ยวไปชมความสวยงามรอบๆกันนะคะ
ค่ะและนี่ก็เป็นความสวยงามของหาดปากวีบนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเห็นมากนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศดีๆนะคะ ที่มี ทะเลนะคะล้อมรอบไปด้วยโขดหินสวยๆนะคะ ตั้งตระหง่านอยู่นะคะ ก็สามารถมาเที่ยวชมเล่นน้ำหรือนะคะ มารับประทานอาหารทะเลอร่อยๆกันได้นะ ที่นี่ก็เปิดบริการนะคะ ด้วยร้านอาหารมากมายร้านนวดนะคะ มี ที่ต่างๆไว้ให้เล่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมของเด็กๆนะคะ ของเล่นต่างๆ ก็จะมีอยู่ที่หาดนี้ด้วยนะคะ อยากให้มาดูมาฟังกันนะคะ ซึ่ง ตอนเย็นนะคะที่นี่พระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็จะสวยมากๆนะคะ สามารถมาถ่ายรูปอวดเพื่อนๆในโซเชียลกันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ นะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ
ค่ะและนี่ก็เป็นความสวยงามโดยรอบนะคะของหาดปากวีบหรือว่าหาดอ่าวมะขาม ซึ่งก็อยู่นะคะในบริเวณเขาหลักของเราใครที่กำลังหาที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็แนะนำนะคะ ก็เข้ามาที่นี่บ่อยครั้งเพราะที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มันสวยงาม แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปมีจุดให้เล่นน้ำสำหรับเด็กๆมีร้านอาหารต่างๆ ไว้คอยบริการนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกันนะคะสำหรับหาดปากวีบหรือว่าหาดอ่าวมะขามนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกัน แล้วก็อย่าลืมมารับชมกันในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับท่องเที่ยวสุขใจต้องไปคึกคักในดิฉันพัชรินทร์ทิพย์ลงวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะนี่ก็คือพระอาทิตย์ตกน้ำที่หาดปากวีบของเรานะคะ อย่าลืมแวะมาชมความสวยงามนะคะสำหรับท่องเที่ยวสุขใจต้องไปคึกคักวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย